พจน์นั่นก็คือเปลือกมะพร้าวก็คิดว่าทำอย่างไรนอกจากว่าจะเป็นประโยชน์กับวัดแล้วช่วยเหลือคนในชุมชนแล้วก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเป็นทุนการศึกษานักเรียนแล้วก็ช่วยชาวเกษตรกร เมื่อมาวัดบุญนารอบครั้งแรกก็เห็นถึงความเป็นไปในอดีตว่ามีความลำบากหลายอย่างหลายประการทั้งชาวบ้านชาววัดชาวชุมชนดังนั้นอาตมาภาพเลยตั้งใจว่าวัดต้องเป็นที่พึ่งของคนตั้งแต่ เกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายก็ได้ดำเนินกิจกรรมนี้มาโดยตลอดนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านสาธารณสงเคราะห์นั้นเมื่อวัดอยู่กับชุมชนอยู่กับคนในสังคมอาตมาภาพคิดว่าอะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อเยาวชนต่อประชาชนต่อสังคมก็พยายามที่จะสรรสร้างกิจกรรมและก็โครงการ
ผมมาที่นี่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาเจอท่าน แล้วก็เป็นปีแรกที่ท่านเป็นเจ้าวาดแต่ผมมาเจอการพัฒนาของท่านที่ก้าวไกลก็เลยมาช่วยกัน ในสิ่งที่พอจะทดแทนในตำแหน่งที่ ต้องการคน อย่างเช่นว่าตำแหน่งพิธีกรเนี่ยไม่ใช่เฉพาะงานศพนะก็งานศพบ้างงานคนมาทำบุญบ้างวันพระวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ในช่วงพรรษาก็จะมีพระนวกะเข้ามาบวชก็ช่วยสอนนักธรรมซึ่งเรามีความรู้ด้านนี้มาแล้ว
ปัจจุบันนี้ก็มีโครงการที่จะช่วยเหลือเด็กนักเรียนก็คือโครงการพดเพื่อน้องก็เป็นโครงการที่มองเห็นถึงสิ่งแวดล้อมพดนั่นก็คือเปลือกมะพร้าวก็คิดว่าทำอย่างไรนอกจากว่าจะเป็นประโยชน์กับวัดแล้วช่วยเหลือคนในชุมชนแล้วก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเป็นทุนการศึกษานักเรียนแล้วก็ช่วยชาวเกษตรกรไม่ต้องไปใช้จ่ายสูงเกินความจำเป็นก็เลยเกิดโครงการพดเพื่อน้อง
ท่านได้แม่มีตั้งศูนย์พระกีฬานุปถากและก็ดูแลชาวชุมชนบุญนารอบที่ผู้ยากไร้ที่ไม่มีคนดูแล แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทางโรงพยาบาลมีไม่พอทางวัดก็มีอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นเตียงผู้ป่วยแล้วก็รถวีลแชร์ไม้เท้าหลายๆอย่างที่ทางศูนย์พระกีฬาท่านมีอยู่ค่ะก็จะได้เอาไปให้ผู้ป่วยติดเตียงได้ใช้ค่ะ
บางครั้ง ว่าครอบครัวที่เขาลำบากเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเภสัชหรือยาหรือแพมเพิร์สจนกระทั่งว่าได้มีศูนย์พระคีลานุปถากเกิดขึ้นที่วัดบุญนารอบก็ตั้งใจที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มระบบก็คือมีที่พักก็เรียกว่ากุฏิสงฆ์อาพาธตอนนี้มีอยู่สองห้องแล้วก็กุฏิสำหรับฆราวาสที่ป่วยไม่มีผู้ดูแลทางวัดก็รับอนุเคราะห์ก็อาศัยคณะศิษย์ที่เป็นพระภิกษุสามเณรที่เป็นพระคีลาอีกส่วนหนึ่งก็อาศัยอสมมาช่วย
เดือนหนึ่งก็อสมต้องเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งแล้วก็มีชาวบ้านที่อยู่บริเวณวัดก็มีผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ศูนย์พระกีฬานุปถากของวัดบุญนารอบ
คือโดยรวมดูแลส่วนรวมที่พอจะช่วยแบ่งเบาภาระพระได้ก็จะมีพระอาพาธมีผู้ป่วยติดเตียงทั้งเป็นพระและก็เป็นฆราวาส ก็พระอาจารย์ก็รับมาดูแลก็สลับหน้าที่ดูแลไม่ใช่ผมคนเดียวก็มีพระด้วยแบ่งหน้าที่คนหนึ่งก็อาบน้ำกินข้าวเปลี่ยนแพมเพิร์สดูแลผู้ป่วยครับถ้าเกิดวันไหนพาไปโรงพยาบาลก็เป็นหน้าที่ผม
เมื่อบุคคลที่ป่วยไม่มีญาติเข้ามาอยู่ที่ศูนย์นะก็จะทำการย้ายสิทธิ์เกี่ยวกับสปสช เนี่ยเพื่อที่จะได้สะดวกในการดูแลเบื้องต้นเพราะว่าวัดอยู่ในเขตเทศบาลผู้ป่วยก็ต้องย้าย <coughs> สิทธิ์เข้ามาในเขตเทศบาลเพื่อที่จะทำให้การบริหารจัดการได้ง่ายแล้วก็คุณหมอพยาบาลก็มาดูแลง่ายขึ้นนะปัจจุบันนี้ก็มีผู้ป่วยที่อยู่ประจำหนึ่งรูปกับหนึ่งคน แล้วก็พระภิกษุที่พักฟื้นอีกหนึ่งรูป
ที่มาที่ไปจริงๆก็เป็นคนปกตินะแต่จะใช้ชีวิตไม่ปกติขาดสติจนใช้ไปในทางที่ผิดคือเป็นคนติดเหล้ามากเลยติดเหล้ามาเป็นสิบสิบปีก็คือว่ามันเริ่มมาจากที่ว่าเราล้มเหลวจากหน้าที่การงานทีนี้ก็ถอนตัวไม่ขึ้นกลายเป็นว่าต้องเซ้งกิจการทุกอย่างเลย ชีวิตครอบครัวเหลวหมดเลย พังหมดเลยเราก็กลายเป็นคนตกงานก็ไม่รู้จะเคว้งหางานอะไรที่ไหนก็ไปวัดทีนี้นึกถึงวัดนึกถึงพระธรรมก็ไปนอนเมาไม่มีตังค์สักบาทไปนอนอยู่ข้างๆวัด เหมือนหมาเลยพระอาจารย์ก็เรียกตัวมามาคุยว่าเป็นยังไงมาจากไหนอะไรเนี่ยผมก็เล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยเป็นแบบนี้นะก็ขออยู่อาศัยนั่งคิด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 เออหยุดดีกว่าทำตัวให้มีประโยชน์ต่อตัวเราเองและต่อเพื่อนผู้อื่นก็เนี่ยได้มาอาศัยอยู่วัด จากที่ว่าสังคมรังเกียจเดินเป็นขยะสังคมเลยคนไม่อยากเข้าใกล้ตอนนี้มีแต่คนวิ่งเข้าหา
ความมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อให้โอกาสคนที่ก็ได้กลับตัวมาเป็นเป็นคนดีมาอยู่ในสังคมได้
อาตมาภาพเองก็เคยไปถามญาติโยมทั้งหลายว่าเนี่ยสมมติว่าโยมเสียชีวิตไปเนี่ยโยมต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าอุปกรณ์สิ่งนั้นนี้มากน้อยเพียงไรนะอาตมาภาพไปสำรวจแล้วก็บอกว่าเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าหรือหกหมื่นบาทในการใช้สิ่งที่เรียกว่าต้องไปเช่าอะไรต่างๆเนี่ยในการจัดงาน เลยทางวัดคิดว่าทำอย่างไรที่จะทำให้เขามีความทุกข์น้อยที่สุดรู้แล้วว่าบุคคลนั้นเป็นที่รักจากไปนี่มันทุกข์ทำอย่างไรให้เขาทุกข์น้อยที่สุดดังนั้นนี่ทางวัดเลยมีโครงการเกี่ยวกับชาปนกิจสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ที่จากโลกนี้ไปโดยที่ทางวัดนี่บริหารจัดการให้ทุกอย่างถ้าทางเจ้าภาพเขามีปัจจัยที่จะบำรุงวัดได้นั้นก็อยู่ที่กำลังศรัทธาแต่หากว่าอันใดเขาลำบากเดือดร้อนไม่มีเลยแม้กระทั่งว่าหีบใส่ร่างนี่ทางวัดก็ช่วยเหลือเนี่ยบริจาค
ตั้งงานศพที่วัดใช่ไหมท่านก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรแล้วแต่คนจะบริจาคศรัทธาคนเข้ามาตั้งศพเยอะได้ความสุขทางใจได้อิ่มบุญโดยเฉพาะที่ที่บ้านของครอบครัวมันมีความสุขนะที่เราได้ทำเราเราได้ได้ช่วยเหลือคนอื่น
แล้วก็ที่สำคัญก็คือตั้งใจไว้ว่าพยายามลดปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันก็คือเรื่องขยะก็เลยตั้งใจให้ทีมงานลูกศิษย์นี่คิดกัน และอาตมาก็ดำเนินการมาตลอดก็คือให้มีสวนพฤกษาสวรรค์ สวนพฤกษาสวรรค์นี้ก็คือเป็นสวนต้นไม้ธรรมชาติที่ทางวัดนี่ได้เพาะ ก็ได้อาศัยพระเณรเนี่ยได้ช่วยกันดูแลได้ช่วยกันรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย แล้วก็เอามาจัดตกแต่งหน้าหีบศพโดยที่ถ้าเจ้าภาพไม่มีเงินก็คือจัดให้ฟรีทำมาตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงปัจจุบันนี้หากว่างานใดญาติโยมก็บอกว่าฉันจะบำรุงกับวัดถวายกับพระเจ้าหน้าที่ก็แล้วแต่กำลังศรัทธา
ผมสบายใจที่ผมผมนำเรียนแล้วว่าไม่ได้กินภาษีประชาชนฟรีๆนะเราตอบแทนบุญคุณแผ่นดินพระพุทธศาสนาตอบแทนบุญคุณญาติโยมที่เคยให้ข้าวเราฉันมาแล้วเราบวชเรียนจบมีงานทำมาถึงวันนี้มีสิ่งใดที่จะให้คืนประชาชนให้คืนโลกให้คืนแผ่นดินเนี่ยเราควรจะทำ
เมื่อเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าพระพุทธศาสนาให้อะไรการทำโครงการสาธารณะหรือจิตอาสาเหล่านี้ก็คือการให้ให้ตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายดังกล่าวแล้วเนี่ยดังนั้นการที่เราช่วยอย่างนี้เนี่ยอย่างน้อยก็ช่วยเขาหนึ่งมีความทุกข์น้อยลงหรือจนกระทั่งว่าเขาไม่มีความทุกข์เลยเอาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญก็คือคำว่าการให้เนี่ยเกิดขึ้นให้มีให้เกิดในทุกที่ทุกแห่งอาตมาภาพคิดว่า สังคมนี้น่าอยู่แล้วก็พระพุทธศาสนาก็จะแผ่ไปสารไปทั่ว สารทิศ
พระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์ กับพื้นที่ต้นแบบการสร้างสังคมสุขภาวะ